รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ บริษัทด็อกเตอร์วาไรตี้จำกัด
สวัสดีครับผู้ชมครับมาติดตามรายการรวยหุ้นนะครับเรามีประเด็นเรื่องของการลงทุนที่น่าสนใจมานำเสนอกันเช่นเคยนะครับวันนี้ครับก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับนักวิเคราะห์นะครับมาดูภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในเดือนพฤษภาคมกันก่อนหลายคนบอกว่าเดือนพฤษภาคมปกติมักจะเป็นเดือนที่ไม่ค่อยดีนักของตลาดหุ้นไทยโดยถ้านับย้อนกลับไป5ปีที่ผ่านมามี4ปีทีเดียวนะครับที่เดือนพฤษภาคมเนี่ยดัชนีตลาดหุ้นไทยนั้นติดลบนะครับแล้วเราก็เห็นความผันผวนที่เกิดขึ้นมาเกือบตลอดทั้งเดือนนี้ด้วยเช่นกันถึงแม้ว่าช่วงหลังๆเราจะเริ่มเห็นสัญญาณการปรับตัวขึ้นมาได้บ้างของดัชนีตลาดหุ้นไทยก็ตามนะครับลองมาดูกันครับว่าช่วงนี้ตลาดมีปัจจัยอะไรเข้ามากระทบบ้างเรื่องแรกก็คือความคาดหวังเกี่ยวกับนโยบายของรัฐบาลนะครับในการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงครึ่งหลังของปีนี้หลายคนก็คาดหวังครับว่ารัฐบาลจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจมากกว่าเดิมนะครับแล้วกลุ่มธุรกิจต่างๆก็จะได้รับอานิสงส์ นอกเหนือจากนั้นครับมีเรื่องของการทำประชามตินะครับที่น่าจะทำให้การเลือกตั้งอาจจะต้องล่าช้าออกไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ โดยทางโบรกเกอร์นะครับก็บอกว่าคงจะไม่ได้กระทบกับเศรษฐกิจหรือภาพทางการเมืองมากนักนอกเหนือจากนั้นครับปัจจัยจากต่างประเทศธนาคารกลางยุโรปหรือว่า ECB อาจจะมีการเพิ่มมาตรการ QE นะครับด้วยการใส่เงินเพิ่มเติมเพื่อมากระตุ้นเศรษฐกิจด้วยเช่นกันและสุดท้ายก็เป็นเรื่องของต่างชาตินะครับที่ยังคงมีการขายหุ้นในกลุ่มประเทศทิพย์นะครับก็คือประเทศไทยอินโดนีเซียแล้วก็ฟิลิปปินส์ค่อนข้างที่จะต่อเนื่องนะครับโดยต่างชาติขายติดต่อกันมาเนี่ยนะครับในเดือนพฤษภาคมขายออกมาอยู่สักประมาณ 2,000 เกือบ 400 ล้านบาทครับ จากปัจจัยต่างๆเนี่ยนะครับจะกระทบกับตลาดหุ้นไทยและมีคำแนะนำในการลงทุนอย่างไรช่วงนี้จะไปติดตามผ่านช่วงหุ้นกับบล.ไอราครับ แต่วันนี้นะครับเราจะพูดคุยกันกับคุณศักดิ์นรินทร์ สสานนท์นะครับรองผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบล.ไอราอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับช่วงนี้ภาพรวมและมุมมองที่เรามีต่อตลาดหุ้นไทยเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ก็เรามองว่าตลาดช่วงนี้นะครับ จะยังคงเคลื่อนไหวตัวแบบไซด์เวย์ต่อไปนะครับ ก็มองกรอบในประมาณ
อ่าฮะ
1,500 ถึง 1,540 จุดนะครับ
ครับ
โดยตลาดตอนนี้ขาดปัจจัยใหม่ที่จะมากระตุ้นนะครับ เรา แต่เรามองว่าตลาดก็มีโอกาส rebound ได้นะครับหากมีปัจจัยบวกเข้ามาพื้นฐานเซ็ตตอนนี้เนี่ยยังคงลงทุนได้เพียงแต่ว่าเราต้องเลือกกลุ่มลงทุนให้ดีนะครับผลตอบแทนจาก
ฮะ
Dividend Yield เนี่ยประมาณ 2.9% นะครับอันนี้ก็ยังเป็นสัญญาณว่าตลาดตรงนี้ยังลงทุนได้นะครับ
ครับ
ในขณะที่เรามามองเศรษฐกิจไทยบ้างตอนนี้ก็คือฟื้นตัวค่อนข้างช้านะครับหลังจาก
อืม ครับผม
ที่เราทราบกันว่า GDP ออกมาเนี่ย 3.0% เนี่ยค่อนข้างต่ำกว่าที่ตลาดคาดนะครับสภาพัฒน์ก็มีการปรับลดการเติบโตเศรษฐกิจไทยเนี่ยลงมาอยู่ที่ 3-4% นะครับสาเหตุก็ยังเป็นเรื่องเดิมๆนะครับการใช้จ่ายภาครัฐล่าช้านะครับการใช้จ่ายภาคครัวเรือนยังชะลอตัวนะครับ
ครับ
การส่งออกเนี่ยคาดไว้ปีนี้ก็เป็นแค่ 0.2% เติบโตนะครับก็ค่อนข้างต่ำโดยรวมแล้วเศรษฐกิจไทยเนี่ยดูมีความเสี่ยงนะครับตอนนี้จึงมีแรงขายหุ้นที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจในประเทศออกมานะครับเราจะเห็นว่ากลุ่มธนาคารสื่อสารกลุ่มอสังหาพวกนี้นะครับเรายังไม่แนะนำให้เข้าเก็งกำไรนะครับสำหรับ3 กลุ่มนี้
อ่าฮะ ครับ อืม ครับประเด็นอะไรที่เราพอจะคาดหวังในการมากระตุ้นเศรษฐกิจได้บ้างฮะ
นะครับส่วน ครับปัจจัยที่จะมากระตุ้นเศรษฐกิจตอนนี้คงเป็นการใช้จ่ายภาครัฐนะครับเราจะเห็นว่าโครงการก่อสร้างต่างๆเนี่ยรัฐวางวงเงินไว้8ปีเนี่ยสูงถึง
ครับ
1.75 ล้านล้านบาทนะครับเช่นมีการก่อสร้างรถไฟทางคู่รถไฟฟ้าต่างๆนะครับท่าเรือท่าอากาศยาน
อืม ครับ
อันนี้ชัดเจนนะครับหุ้นที่จะเข้าเก็งกำไรหรือเล่นได้เนี่ยคงเป็นกลุ่มพวกรับเหมารายใหญ่นะครับเช่นพวก CK ITD TRC และ
ครับ
Unique นะครับและผู้ประกอบการฐานรากเช่น Cisco นะครับอันนี้ยังแนะนำลงทุนครับ
อืม ครับแล้วปัจจัยต่างประเทศล่ะครับช่วงนี้เรากังวลหรือว่าจับตาประเด็นไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ประเด็นตอนนี้เอาที่มันเกี่ยวกับหุ้นเลยนะครับก็คือกลุ่มพลังงานนะครับราคาน้ำมันดิบตอนนี้เนี่ยราคาน้ำมันดิบเนี่ยฟื้นขึ้นมาที่62เหรียญนะครับหลังจากที่ลงไปอยู่ที่แถวๆ45เหรียญ
ครับ ครับ
ก็เนื่องจากปริมาณความต้องการใช้น้ำมันเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับตรงนี้ชัดเลยพอราคาน้ำมันต่ำๆเนี่ยเราเห็นว่าคนก็เริ่มมีการขับรถมากขึ้นอะไรมากขึ้นนะครับดีมานด์ดีขึ้นอันนี้ก็ส่งผลดีต่อหุ้นกลุ่มพลังงานนะครับทางปตท.อะไรพวกนี้นะครับก็ได้ไปเต็มๆในขณะที่ทางกลุ่มโรงกลั่นนะครับตอนนี้เนี่ยคือโรงกลั่นเนี่ยเรามองว่าตอนไตรมาส
ครับ อืมครับผม
4 ปีที่แล้วนะครับก็มีการขาดทุนสต็อกน้ำมันอะไรไปมากมายนะครับแต่ว่าพอราคาน้ำมันเริ่มขึ้นมาตรงนี้เนี่ยค่าการกลั่นมันขึ้นตามนะครับจะเห็นว่าช่วงไตรมาส 2ในค่าการกลั่นอยู่ที่ประมาณ 7.8 เหรียญนะครับ
ครับ
ตัวเลขเนี่ยค่อนข้างสูงปีที่แล้วช่วงไตรมาส
ครับ
2 ปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ 6.5 นะครับ
อ่าฮะ
อันนี้เรามองว่าจะได้ประโยชน์ทั้งกลุ่มเลยนะครับทั้งไทยออยล์ PTTGC RPC บางจากนะครับ
ครับครับ ในส่วนของภาวะตลาดตอนนี้เราก็มองว่ามันเป็น sideway อยู่ในกรอบเนี่ยนะครับแล้วหุ้นที่เราเลือกหรือว่าเป็น top pick ของ IRA ช่วงนี้เป็นตัวไหนฮะ
ครับก็ตอนนี้เรามองหุ้นที่ผลการดำเนินงานฟื้นตัวนะครับก็คือในกลุ่มโรงกลั่นที่เราเพิ่งกล่าวไปนั่นเองนะครับคาดว่าไตรมาส
ครับ อืม
2เนี่ยจะออกมาดีต่อเนื่องนั่นก็คือบริษัทไทยออยล์นะครับ
อ๋อครับ
ไตรมาส 2เนี่ยผลการดำเนินงานจะดีมากนะครับค่าการกลั่นสูงโดยเฉพาะน้ำมันเบนซินนะครับเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงเข้าสู่ฤดูการขับขี่ที่สหรัฐแล้วนะครับ แล้วก็คาดว่าจะเริ่มมีสต็อกน้ำมันนะครับจำได้ว่าเวลาน้ำมันลงเนี่ยโรงกลั่นจะมีขาดทุนสต็อกใช่ไหมฮะตอนนี้น้ำมันขึ้นมาที่62เหรียญเราเทียบกับตอน
ครับ
เดือนมีนานะครับตอนนั้น54เพราะนั้นตอนนี้ขึ้นมาประมาณ ก็8เหรียญแล้วนะครับก็จะมีสต็อกน้ำมันกลับเข้ามาในหุ้นไทยออยล์นะครับและตอนนี้ไทยออยล์เนี่ยเขาก็อยู่ระหว่างก่อสร้างโรงงานผลิตสาร
ครับ
LAD นะครับ
ครับ
ตัวนี้เป็นสารตั้งต้นที่จะใช้ในการทำผงซักฟอกนะครับกำลังการผลิตมา 100,000 ตัน
อืม
เดิมสารตัวนี้เราจะต้องนำเข้านะครับประเทศไทยแล้วก็ในเอเชีย
ครับ
Southeast Asia นะครับยังไม่มีการผลิตแต่ถ้าไทยออยล์ผลิตได้ขึ้นมาเนี่ยครับก็จะทดแทนการนำเข้านะครับเรา
ครับ
คาดว่าก็จะช่วยให้กำไรไทยออยล์เพิ่มขึ้นอีกประมาณ500ล้านบาทนะครับจากธุรกิจนี้ นะครับโดยรวมเนี่ยเรามองไทยออยล์ปีนี้กำไรอยู่ที่
อืมครับ
1,686 ล้านนะครับ
ครับ
เงินปันผลไทยออยล์ค่อนข้างดีนะครับจ่ายอยู่ที่ 4.6% ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับแนะนำซื้อนะครับราคาเป้าหมายที่68บาทครับ
อืม ครับ นี่คือหุ้น top pick ของเราหรือว่าหุ้นที่เราเลือกมานะครับคือไทยออยล์ให้ราคาเป้าหมายที่68บาทนะครับยังพอมีเวลาครับขอชวนคุยในเรื่องของภาพการลงทุนหน่อยคือเราเห็นตัวเลขผลประกอบการไตรมาสแรกออกมาแล้วเนี่ยนะครับมีแนวโน้มความเป็นไปได้ที่เราจะต้องปรับประมาณการกำไรตลอดทั้งปีนี้ของหุ้นในตลาดหุ้นไทยไหมฮะ
ครับ อ๋ออันนี้ต้องแล้วแต่ sector นะฮะต้องแยกเป็น
ครับ
sector ไปเลยใน
อืม
sector ของ พลังงานที่ผมดูเนี่ยยังไม่ได้มีการปรับอะไรนะครับ
ครับ ครับ
ก็ในกลุ่มพลังงานกลุ่มปิโตรเคมีเนี่ยตัวเลขยังคงเป็นไปตามที่คาดนะครับ
ครับ
แล้วก็คาดว่าไตรมาส 2เนี่ยจะดีขึ้นด้วยซ้ำนะครับ
อืม
ตามราคาน้ำมันที่มันเพิ่มขึ้น
ครับแนวโน้มของราคาน้ำมันที่เราประเมินช่วงที่เหลือของปีนี้น่าจะมีโอกาสปรับขึ้นได้อีกไหมครับหรือว่าควรจะทรงตัวอยู่แถวๆตรงนี้แล้ว
ตอนนี้น้ำมันมองว่าทรงๆมองว่าประมาณเนี่ยแถวๆ60ต้นๆเนี่ยครับไปถึงปลายปีเลย
ครับ
มองว่าทรงๆคือพูดถึงราคาน้ำมันตอนนี้ก็คือทาง
อืม
ตัว supply เนี่ยมันเยอะนะครับทางซาอุดีทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยยังผลิตออกมาอย่างต่อเนื่องเลยแต่ว่าตอนนี้ที่ราคามันยังไม่ลงเพราะว่า
ครับ
demand มันกลับมา
ครับ
แต่ก็มองว่าถึงแม้
โอเค
supply สูงแต่ demand มันกลับมาราคาก็น่าจะทรงตัวอยู่ตรงนี้ได้
อืมครับได้ครับโอเควันนี้ขอบพระคุณมากนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับใครที่ชื่นชอบการลงทุนในหุ้นกลุ่มพลังงานนะครับก็ลองติดตามในส่วนของราคาน้ำมันในส่วนของค่าการกลั่นนะครับแล้วหุ้นที่ทางไอราแนะนำมาในวันนี้ก็คือหุ้นของบมจ.ไทยออยล์ซึ่งทำธุรกิจเกี่ยวกับการกลั่นน้ำมันนะครับโดยให้ราคาเป้าหมายที่68 บาทนะครับส่วนคุณผู้ชมนะครับที่อยากจะ หาความรู้เพิ่มเติมนะครับทางบล.ไอราเนี่ยเขาก็มีการจัดสัมมนาอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับโดยไอราก็ได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะครับได้จัดชั้นเรียนเกี่ยวกับความรู้เบื้องต้นด้านการลงทุนสำหรับบุคคลทั่วไปที่สนใจการลงทุนในตลาดทุนนะครับใช้ชื่องานว่า The Wisdom of Finance นะครับ by SICA นะครับ งานนี้ครับก็จะเหมาะกับมือใหม่ที่สนใจจะเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะครับ จะเริ่มสอนกันตั้งแต่พื้นฐานสำหรับเรื่องหุ้นเลย แล้วก็จะมีการสอนเกี่ยวกับปัจจัยทางด้านเทคนิคด้วยนะครับ แนวรับแนวต้านเป็นอย่างไรวิเคราะห์กันอย่างไรนะครับ ท่านที่สนใจก็อย่าลืมสมัครนะครับ เพราะว่ารับจำนวนจำกัดเพียงแค่ 88 ที่นั่งเท่านั้นนะครับ โดยงานจะมีขึ้นวันที่ 20 มิถุนายน 2558 นะครับ เวลา 9 โมงเช้าถึงเที่ยงนะครับ ณ ห้องเธียเตอร์ อาคาร 11 มหาวิทยาลัยศรีปทุมที่บางเขนนะครับ งานนี้ไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ต้องขออนุญาตรบกวนสำรองที่นั่งกันก่อนนะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับจดกันนะฮะ 02 940 1137 และ 02 940 1138 นะครับ 2 เบอร์นะครับ 940 1137 ถึง 38 นะครับ 02 ลองโทรไปสำรองที่นั่งกันก่อน แล้วก็ไปอบรมกันนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้ายังคงมีเรื่องของการลงทุนที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมช่วงนี้พักกันก่อนครับ
พ่อครับ ป่าเป็นยังไงอะครับ
ป่าก็เป็นจุดเริ่มต้นของทุกชีวิต
ว้าว
มีต้นไม้น้อยใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขา เป็นแหล่งต้นน้ำ แหล่งอาหาร และคอยผลิตอากาศบริสุทธิ์ เที่ยวป่าไปถึงไหนแล้วลูก เรื่องเล่าจากป่ากำลังจะเกิดขึ้นจริง ป่าในกรุงครั้งแรกของป่านิเวศ แหล่งเรียนรู้และปอดแห่งใหม่ของคนเมือง
ตั้งแต่ลืมตาตื่นจวบจนเวลาเข้านอน ชีวิตของเราล้วนรายล้อมด้วยเคมีภัณฑ์มากมายนานับประการ ยิ่งโลกก้าวไกลเท่าไหร่ วิถีชีวิตของผู้คน ยิ่งต้องการความสะดวกสบายมากขึ้นเท่านั้น PTT Global Chemical หนึ่งในผู้นำในธุรกิจเคมีภัณฑ์ภูมิใจที่มีส่วนร่วมสร้างสรรค์และเพิ่มพูนคุณภาพชีวิตไม่รู้จบ
ตอนที่ผมเริ่มต้นทำธุรกิจก็อายุยังไม่ถึง 30 ด้วยซ้ำนะครับ มันเคว้งที่สุด เรื่องกู้แบงก์มันเรื่องยากมาก SCB เขามองเราที่สมองครับ มืออาชีพมาก เป็นนักวิเคราะห์ชั้นเลิศ จากวันที่เราได้สินเชื่อมาก้อนหนึ่งเราก็เหมือนมีกระสุนยิงปุ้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 งธุรกิจมันโตขึ้น 180% มันคือการติด speed เข้าเส้นชัยครับ ผมเก่งเรื่องจักรยาน SCB เก่งเรื่องเงินครับ
คว้าโอกาสสำหรับ SME ที่ SCB กว่า 1,200 สาขา คุณกล้าคิด ไทยพาณิชย์ก็กล้าให้
รองเท้าคู่นั้นนะเซลล์60% 1,000 กว่าบาทเองแต่ฉันว่าต้องรีบไปนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันหมดอ่ะ ใช่ เจอกันรีบมานะ เฮ้ย
การช่วยชีวิตคนง่ายนิดเดียว ร่วมบริจาคเพื่อสถาบันการแพทย์สยามมินทราธิราชเพื่อคนไทยทุกคน ศิริราช9มงคล
PTT Global Chemical ผู้ผลิตปิโตรเคมีรายใหญ่ของประเทศไทย ได้เปิดเผยผลกำไรในไตรมาสแรกปีนี้ คุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน หรือ PTTGC ได้กล่าวถึงผลการดำเนินงานในไตรมาสแรกของปีนี้ ที่มีกำไรสุทธิรวม 5,631 ล้านบาท คิดเป็น 1.25 บาทต่อหุ้น ปรับตัวเพิ่มขึ้น 218% จากปี 2557 แม้ว่าราคาน้ำมันดิบและเม็ดพลาสติกจะปรับตัวลดลงต่อเนื่องจากปีก่อนหน้า ส่วนความคืบหน้าโครงการปิโตรเคมีคอมเพล็กซ์ในสหรัฐอเมริกานั้น ถือว่าเป็นโครงการขนาดใหญ่และเป็นไฮไลท์สำคัญ ทางบริษัทมีแผนที่จะร่วมทุนกับมารูเบนี ซึ่งเป็นบริษัท trading ญี่ปุ่นที่มีความชำนาญในตลาดสหรัฐ เพื่อทำโครงการปิโตรเคมีคอมเพล็กซ์ที่มีกำลังการผลิตเอทิลีนถึง 1 ล้านตันต่อปี ด้วยการใช้ก๊าซอีเทนจาก shale gas เป็นวัตถุดิบ คาดว่าจะลงนามสัญญาร่วมทุนได้ในครึ่งปีหลังนี้ พร้อมทั้งจะหาพันธมิตรใหม่เพิ่มเติมอีกราย ซึ่งจะเป็นผู้ใช้ผลิตภัณฑ์เข้ามาร่วมทุน จากปัจจุบันที่เจรจาอยู่ 6 ราย โดย PTTGC จะถือหุ้นใหญ่เกิน 50% สำหรับทำเลที่ตั้งโครงการปิโตรเคมีคอมเพล็กซ์จะอยู่ในรัฐโอไฮโอทางตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐ ซึ่งเป็นแหล่ง shale gas ที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐ โครงการร่วมทุนนี้จะผลิตเม็ดพลาสติกเพื่อทำตลาดภายในสหรัฐอเมริกา โดยคาดว่าจะเริ่มผลิตเชิงพาณิชย์ได้ในปี 2563 มูลค่าลงทุนประมาณ 5,700 ล้านเหรียญสหรัฐ
ครับการลงทุนในสหรัฐอเมริกาทางด้านปิโตรเคมีของบริษัท PTT Global Chemical นะครับก็เป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์สำคัญนะครับที่เราจะ หาแหล่งฐานการผลิตใหม่ของเรานะครับด้วยเหตุผลว่าประเทศสหรัฐอเมริกามีแหล่งพลังงานไม่แพงนะครับเป็นพลังงานเยอะนะครับมีจำนวนมากนะครับแล้วก็มีขนาดตลาดที่ใหญ่พอสมควรนะครับเรา PTT Global Chemical เนี่ยนะครับก็มีความชำนาญนะครับเราอยู่ในอุตสาหกรรมนี้เป็นบริษัทคนไทยนะครับฝีมือคนไทยอยู่ในอุตสาหกรรมนี้มากว่า 30 ปีนะครับเราก็จะนำความสามารถนะครับประสบการณ์ของเรานะครับที่ทำทางด้าน petrochemical นะครับไปใช้วัตถุดิบที่มีในสหรัฐอเมริกาก็เป็นการศึกษา ให้มีผู้มีทีมงานไปฝังตัวอยู่ 3 ปี เลือกพื้นที่ที่จะเป็นที่ตั้งโครงการวันนี้ก็ตัดสินใจนะครับเรื่องพื้นที่ที่เหมาะสมแห่งหนึ่งในรัฐโอไฮโอนะครับและหลังจากนั้นก็จะใช้เวลาในการที่จะทำการออกแบบก่อสร้างประเมินราคาหาผู้รับเหมานะครับแล้วก็จะใช้เวลาประมาณ 12 เดือนถึง 15 เดือนจากนี้นะครับแล้วก็จะได้มาดูกันอีกทีหนึ่งว่าเป็นไปตามเป้าหมายหรือสมมติฐานที่ตั้งไว้หรือไม่หากเป็นไปตามนั้นครบถ้วนนะครับให้ผลตอบแทนที่น่าสนใจก็จะตัดสินใจในการลงทุนต่อไปนะครับซึ่งก็เป็นเงินทุนจำนวนมากนะครับก็ต้องใช้ความรอบคอบและระมัดระวังนะครับมีความเสี่ยงในระดับหนึ่งที่เรายอมรับได้นะครับ
ส่วนทิศทางของราคาน้ำมันนับจากนี้นั้น ทางผู้บริหารของ PTTGC ให้ความเห็นว่ากรอบการเคลื่อนไหวของราคาน้ำมันในปีนี้นั้น น่าจะอยู่ที่ 60-70 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล แต่ก็ต้องเฝ้าระวังเรื่อง supply โดยเฉพาะแหล่งพลังงานใหม่อย่าง shale gas ว่าจะส่งผลต่อภาพรวม และต่อเนื่องไปยังสต็อกน้ำมันในปีนี้มากน้อยแค่ไหน
ต้องเรียนอย่างนี้นะครับเวลาเราทำเรื่องพวกนี้เราหารือกันเป็นกลุ่มนะครับในกลุ่มของปตท.นะครับก็มีผู้ที่เกี่ยวข้องและผู้ชำนาญการต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องด้านราคาน้ำมันเขาก็มีการประชุมกันพูดคุยกันนะครับราคาน้ำมันในปีนี้ก็จะวิ่งอยู่ประมาณนี้ 60-70 เหรียญนะครับแล้วก็คาดว่าก็จะอยู่แถวๆนี้ไปปลายปีถ้าไม่มีอะไรมากอาจจะขึ้นไปบ้างนะครับแต่ตอนนี้ก็ต้องเฝ้าระวังอย่างที่ผมเรียนไว้ในการแถลงเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ
ปิดท้ายด้วยความคืบหน้า โครงการลงทุนในธุรกิจผลิตภัณฑ์เคมีเพื่อสิ่งแวดล้อม หรือ Green Business ที่ PTTGC มีแผนกลยุทธ์ธุรกิจสีเขียวที่ครบวงจร หรือ BioHub ภายใต้แนวคิดการดำเนินธุรกิจสีเขียวจากต้นน้ำสู่ปลายน้ำ ถือเป็นการตอกย้ำจุดยืนของ PTTGC เรื่องการทำธุรกิจยั่งยืน และในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาทางบริษัทได้รับการจัดอันดับให้เป็น1ใน 10 บริษัทชั้นนำของโลก ด้านการพัฒนายั่งยืน หรือ Dow Jones Sustainability Index ในกลุ่มธุรกิจเคมีภัณฑ์ติดต่อกัน 2 ปี และยังเป็นบริษัทเดียวในภูมิภาคเอเชีย ที่ได้รับการจัดอันดับให้อยู่ใน DJSI นี้